สวัสดีครับ ผมจิรเดช รถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอรถแต่งหล่อๆให้พร้อมใช้เหมือนเดิมนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FD นะครับผมตัวรถเป็นปี สองพันสิบ Minor Change แล้วไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับ ตัวรถนะครับเก็บงานตกแต่งทุกอย่างให้พร้อมใช้นะครับตัวรถเป็นสีเทา FK นะครับ ทำเป็นสีเทา FK นะครับสีแห้งช้าเต็มระบบนะครับผมทำใหม่ทั้งคันนะครับ ตกแต่งด้วย part MUGEN RR รอบคันนะครับล้อแม็ก RS ศูนย์ ห้า RR นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับกับยางใหม่สี่เส้นนะครับ จัดทรงจัด fitment ให้หล่อๆนะครับตัวจริงบอกได้เลยว่าโคตรหล่อนะครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับไฟท่อคู่นะครับผม ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับสีสันตัวรถเก็บงานเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับการันตีนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ หล่อๆทรงดีเลยนะครับ ใครหาใช้อยู่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเอาไปขับหล่อๆอย่างเดียวพอนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในเบาะหนังแท้นะครับเจ้าของทำออกมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับทำเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับ แผงประตูสวยนะครับผ้าหลังคาสวยสะอาดนะครับ แผงสวยสี่บานเลยนะครับ เบาะสวยๆนะครับไม่แตกไม่ขาดนะครับผม เป็นเบาะหนังแท้นะครับ พวงมาลัยสวยนะครับคอนโซลสวย ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับแอร์เออเย็นฉ่ำนะครับผมเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ หลังคาสวยใสๆบางๆนะครับ ตัวถังสวยนะครับห้องเครื่องสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ รับประกันเลยนะครับการันตีให้นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างจบหมดนะครับ เอาไปคือใช้งานได้เลยนะครับไปขับหล่อๆพอ เอ่อสำหรับเจ้า Civic FD คันนี้นะครับผมตัวรถเป็นปี สองพันสิบ นะครับ Minor Change ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่งหล่อให้พร้อมใช้นะครับขับอย่างเดียวพอไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ สนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับตลาดรถยนต์ดีชัวร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับล็อก บี หนึ่ง โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก นะครับสนใจก็เรียนเชิญนะครับผมขอบคุณมากๆครับหาอยู่การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ